สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel วันนี้นะครับ นกพงศกร ล่าสุดเลยนะครับ ก็ได้กล่าวว่ามื้อนี้หัวหน้าโอนเงิน ให้มือตัดวิกพากันประหยัดใช้เด้อน้องนุ่ง กว่าจะหาได้แต่ละบาทลำบากหลาย อย่าหลงทางใช้จ่ายในทางผิดๆเด้อเห็นสร้างบ้านซื้อรถลามีแหวนมีทองมีมาลัย ผมกับภูมิใจนำพวกเจ้า แต่บางคนก็อดห่วงบ่ได้ ให้มีเก็บเป็นกอบเป็นกำเด้อนะครับ นี่ก็คือความหวังดีของหัวหน้านกพงศกรนะครับนะ แล้วก็มี ลูกน้องเข้ามาแซวนะครับว่ายังบ่ทันได้นำหมู่อยู่เบิกเงินแน่ครับหัวหน้า <laughs> สุดยอดผู้นำเลยนะครับนกพงศกรนะครับเขาก็หวังดีอยากให้ลูกน้องเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องนะครับ เพราะว่า กว่าจะได้เงินแต่ละบาทเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ บางคนเนี่ยเขาต้องเหนื่อยต้องอดทนนะครับ กว่าจะได้มาถึงจุดที่สูงที่สุดเนี่ย ทุกคนแอดดิวเชื่อว่ามีเป้าหมายกันหมด ไม่ว่าจะอยู่ในอาชีพไหนก็แล้วแต่นะครับ แต่อาชีพหมอลำเนี่ยเป็นอาชีพที่ดีนะครับ เป็นอาชีพที่สร้างความสุขให้กับทุกๆคน นะเราก็หาไม่ได้ด้วยที่มีผู้นำแบบนี้นะครับ FC ทุกคนเขาก็เข้าใจนะครับว่าทุกคนเนี่ยเขาก็อยากจะเก็บเงิน เก็บทองใส่อะไรแบบประมาณแบบนี้นะ แต่ว่าชีวิตคนเราเนี่ยห้ามประมาทเด็ดขาดนะครับ บางคนเนี่ย หลงระเริงนะครับกับการได้เงินมาเยอะก็เอาไปดาวนู่นดาวนี่แล้วนะครับ ยังไม่รู้จะเก็บหอมรอมริบเลยนะครับ ก็เก็บไปเรื่อยๆก่อนนะ ให้มันมีสักระยะหนึ่งก่อนแล้วค่อยใช้ดีกว่า จ่ายเงินสดดีที่สุดครับ บอกเลยอย่าเป็นเงินผ่อน นะครับ อันนี้ก็เอามาฝากแล้วกันนะครับ เห็นด้วยกับนกพงศกร แล้วก็รู้สึกว่านกเนี่ยเขามีความเป็นผู้นำ แล้วก็เป็นหัวหน้าที่น่าชื่นชมมากๆ เขาถึงมีแต่เจริญขึ้นเจริญขึ้น เป็นหัวหน้าที่ที่สุดนะครับของลูกน้องแล้วก็สอนลูกน้องได้ดีมากๆ หัวหน้าคนนี้เนี่ยเป็นทุกอย่างให้กับลูกน้อง หลายท่านเนี่ยรักผู้ชายคนนี้มากๆ รวมถึงผมด้วยนะครับ รักในทัศนคติ แล้วก็วิสัยทัศน์ของนกพงศกรนะครับ ที่มีต่อหัวหน้า แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้น ก็เลยห่วงใยเลย กล่าวในพื้นที่ส่วนตัวนะครับ ประมาณว่าหัวหน้าผู้เป็นห่วงใยลูกน้องทุกคน คือคนที่เคยลำบากมาก่อนนะครับ เลยรู้จักการใช้เงินว่าเป็นอย่างไรนะครับ จึงเตือนไม่ให้ใช้จ่ายในทางที่ผิด เห็นบางคนก็คือมีแหวนมีทองอะไรประมาณนี้นะ คือด้วยทาง นกพงศกรเองเนี่ยเขาก็ภูมิใจอะแหละ เพียงแต่ว่าเขาก็แอบเป็นห่วงนิดนึงว่ากลัวจะหลงระเริงอะไรประมาณนี้ เพราะว่ามันมีเคสหลายเคสที่ประมาณว่าได้มาเยอะแล้วก็หลงระเริงซื้อนู่นซื้อนี่ พอใช้จ่ายไปเยอะปุ๊บพองานหมดไม่มีเงินเป็นหนี้เป็นสินนะครับติดบูโรก็มีเยอะแยะไปนะ เรียกได้ว่ามันอยู่ที่การบริหารดีกว่าถ้าเรารู้จักบริหารนะครับมันก็จะไม่มีอะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับชีวิตนะครับการบริหารคือสิ่งสำคัญถ้าเราทำอาชีพหมอลำเราต้องกอบโกยให้มากที่สุดนะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความจริงใจและความซื่อสัตย์นะครับเมื่อมีหัวหน้าที่ดีเราก็ควรซื่อสัตย์กับหัวหน้า เราควรเป็นลูกน้องที่ดีให้กับหัวหน้า นะครับหัวหน้าก็จะชื่นชมเราและหัวหน้าก็จะ ตักเตือนเราด้วยความ รู้สึกที่ดีแล้วก็ เห็นเราเป็นลูกน้องนะครับแล้วเขาก็จะเห็นเราเป็นคนในครอบครัวด้วยเช่นกันเขาถึงกล้าที่จะบอกที่จะเตือนนะครับยังไงก็ฝากตรงนี้ละกันอันนี้ก็คือเห็นด้วยกับทางนกพงศกรนะเนาะอยากให้ทุกท่านนะครับ ดำเนินชีวิตได้อย่างดีแล้วก็ ทุกคนเนี่ย สู้กับชีวิตแล้วก็เก็บเงินนะครับเป็นกอบเป็นกำ อันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็ค่อยซื้อเงินสด นะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ